นี้คนนี้เขาขับมา โดน คนนี้เขาจะผ่านไปนะฮะแล้วเขา
เราพัฒนามาไกล ราชวงศ์จักรีมีบุญคุณนะครับมีความสำคัญต่อประเทศนี้ที่สำคัญทุกๆประเทศเวลาเขาเดินทางไปยังประเทศไทยเขามองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญนะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือเป็นรายได้หลักของประเทศการออกมาเคลื่อนไหวนะครับของคนกลุ่มนี้คงเป็นบริบททางการเมืองส่วนหนึ่งนะครับคนเหล่านี้นะครับสื่อของพวกเขาตั้งชื่อพวกเขาว่าเป็นนักกิจกรรมแต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะการกระทำลักษณะดังกล่าว เข้าข่าย กบฏในราชอาณาจักรดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือขบวนการที่เรียกตรงๆว่าขบวนการล้มเจ้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนเนี่ยที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของม็อบที่เข้าไปป่วน นะ งานวันจักรีเป็นงานพระราชพิธีนะครับที่เกิดขึ้นมีการเคลื่อนขบวนเสด็จนะปรากฏว่ามีม็อบที่นำโดยตะวัน นะฮะชื่อผู้หญิงชื่อตะวันที่มีการทำโพลว่าต้องการที่จะสนับสนุนหรือต่อต้านขบวนเสด็จเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ภาพนะคะ
โอ้พี่พี่ทราบไหมคะว่าเขาแปะแปะที่ที่ภาพเฉยๆแต่ว่าศาลสั่งแบบนั้นพี่คิดว่ามันค่ะ
อันเนี้ย สติ๊กเกอร์เนี่ยกูkultเอาไปแปะที่พระบรมฉายาลักษณ์
ค่ะ อืม
และโดนมหนึ่งหนึ่งสองแล้วนี่มาทำอะไรกัน
นั่นสิคะมันมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าที่ต้องที่เขาต้องโดนหนึ่งหนึ่งสอง
ทำไมไม่สมเหตุสมผล
นั่นสิคะศาลสั่งยังไงทำไมถึงโดนแบบนั้น
คนปกติไม่เห็นมีใครเดือดร้อนกับมหนึ่งหนึ่งสองเลย
เดือดร้อนค่ะเดือดร้อน
เดือดร้อนตรงไหน
ผมผมไม่ได้ถ่ายหน้านะครับ
พี่ทราบไหมคะว่าการที่
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่า
การที่หนูแค่ อ่ะทุกคนเห็นชัดนะคะว่าว่าคนที่ใส่เสื้อเหลืองกระทำแบบนี้นะคะทุกคนเห็นชัดนะทุกคนเห็นชัดนะ
อุ้ย ทำ ทำ ผมไม่ผมไม่ได้ถ่ายหน้าเลยนะครับ
หน้าด้านมาแดกของเขา
ผม
ไม่ค่ะ
ทำไมเนี่ยหน้าด้านมาแดกของเขาทำไม
การการแสดงอ่ะเห็นชัดเจนนะคะว่าพฤติกรรมคนใส่เสื้อเหลืองเป็นอย่างนี้นะคะ
มาแดก
พี่แค่มาถาม
ใช่
พี่แค่มาถามดีๆว่าน้องมาจากกูkultหรือเปล่า
พี่พี่เขาไม่ใช่
ใช่ใช่
เออ พี่ถามดีๆ
หนูหนู
คือ
นะ
ตอบดีๆแล้วหนูตอบว่าหนูไม่ได้มาจาก
คือผมสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เขา
ผมผมสองคนนั่งอยู่เฉย
เออ
กูkultคือเพจที่หมิ่นพระบรมเดชา
ถ้า
ของค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ค่ะ
มากกว่าปกติ เนี่ยอย่างถ้าเป็นคดีธรรมดาผ่านเข้าไปหมดแล้วไปดูได้เลยข้างใน
แล้วคดีอะไรบ้างอะคะที่ที่เข้าไปไม่ได้
คดีฉ้อโกงคดีลักทรัพย์
ไม่คดีอะไรที่เข้าไปไม่ได้อะคะแบบ ภายความมั่นคงนี่หมายความว่ายังไงอะ
เอ่อ เอ่อเข้าไปได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเลยอำนาจที่เจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรองจะอนุญาตก็ต้องไปขออนุมัติจากด้านข้างบน
แล้วถ้าอนุมัตินี่นานแค่ไหนกว่าจะได้เข้าไปคะ
เอ่ออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าคณะกรรมการของกร่วมใหญ่เขาจะตัดสินยังไง
ส่งเรื่องไปยังคะเพราะว่าหนูจะไปข้างหน้าตรง
เขาก็ต้องพิจารณา จะไปไหมก็คือไม่ต้องต้องพาไปที่สนกร่วมสนพระราชวังนะ
ไปค่ะไป อืม
ก็ต้องไปรอไปรอที่นั่น
แล้วนานไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็จะเสด็จแล้วนี่
โอ้โหนี่ถ้าบอกพี่ตั้งนานแล้วพี่ก็ส่งไป
ว่าหนูบอกตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าหนูจะเข้าไปข้างหน้า
อ๋อ เอ่อเขาจะขอไปที่กร่วม เอ่อที่พระราชวัง ก็ให้กรรมการเขาพิจารณาว่า จะ พี่จะไปด้วยไหม
นี่นะ
ก็ไปคงไปรอที่นู่น
เราอยากรับก็เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวพวกพี่ก็อยู่
หนูว่านั่งนั่งตรงนี้แหละค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
แบบยังไงก็ต้องเฝ้าระวังอยู่แล้ว
คือถ้าไปที่นู่นก็
อ่านะตามนี้ตามนี้เดี๋ยวรอรอพี่ยาว
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ตอนนี้คนนี้เขาขับมา โดน คนนี้เขาจะผ่านไปนะฮะแล้วเขา
สะพานเขาปกนะคะพี่ทางนี้ขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ สะพานเขาปกสะพานเขาปกทางนี้พี่พี่มาแล้วพี่จะชนหนูอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ พี่ไปทางนี้นะคะทางนี้ค่ะนี่ค่ะพี่เขาขึ้นได้หมดทางนี้พี่ต้องไปทางนี้นะคะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นว่าวันจักรีนะครับเป็นวันสำคัญของราชวงศ์จักรีและก็เป็นวันสำคัญของประเทศไทย นะครับก็ ชื่อตะวันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็มีการทำเพจขึ้นมาว่ามังกรปฏิวัติ นะครับทำเพจมังกรปฏิวัติขึ้นมานะครับแล้วก็โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้นะครับเธอไปทำโพลนะครับว่าสนับสนุนเรื่องของขบวนเสด็จหรือไม่สนับสนุนขบวนเสด็จสนับสนุนในเรื่องของการเอาภาษีไปให้ประชาให้ภาษีของประชาชนไปให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นะครับที่ผ่านมาก็โดนข้อหามาตราหนึ่งสองไปแล้วแล้วก็ศาลให้การประกันตัวโดยมีเงื่อนไขว่า นะครับจะไม่เข้าไปทำการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อีกพอออกมาเสร็จนะในวันจักรีก็มาก่อเหตุอีกนะครับก่อเหตุอีกตอนแรกตำรวจก็ควบคุมตัวนะครับไปที่โรงพักพอไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือหลักฐานปรากฏว่าพบว่าเป็นแอดมินเพจนะครับก็มีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปดูหลังบ้านและตำรวจยึดโทรศัพท์ไปไปตรวจสอบนะครับก็ไปเจอหลักฐานจำนวนมากพอไปเจอหลักฐานจำนวนมากตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมมาตราหนึ่งสองพรบคอมพิวเตอร์ นะครับและข้อหาอื่นๆนะครับอีกหลายกระทงนะฮะตอนนี้ศาลก็จะทำการพิจารณาว่าจะถอนประกันตัวหรือไม่นะครับซึ่งเป็นการกระทำความผิดซ้ำก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าศาลจะถอนเลยนะครับถอนการประกันตัวเข้าสู่เรือนจำเลยหรือจะเป็นลักษณะของการ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือปรากฏการณ์ในขณะที่มีการปิดถนนก็มีการปลุกระดมบอกว่าวันที่หก นะครับ เมษายนวันจักรีเป็นวันของราชวงศ์จักรีเนี่ยจะต้องมาต่อต้านมาชุมนุมไม่ยอมให้ปิดถนนก็เลยเป็นที่มาของความวุ่นวายจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะนะวันจักรีเป็นวันสำคัญของชาติไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยแต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มนี้โผล่ขึ้นมานะครับคนกลุ่มนี้ก็คนกลุ่มเดิมนิยมชมชอบไปยังฝั่งเสื้อส้ม นะครับมังกรปฏิวัติคืออะไร มังกรก็หมายถึงจีนนะครับปฏิวัติก็คือปฏิวัติในจีนปฏิวัติในจีนมันคืออะไรการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับนั่นก็เป็นที่มาของการแจ้งข้อกล่าวหาส่วนข้อความที่โพสต์แล้วเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ก็มีว่ากันไปส่วนดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายก็โดนอีก กระทำความผิดหลายกรรมนะฮะก็โดนเพิ่มอีกจำไม่ผิดก็สามคดีนะครับเฉพาะมาตราหนึ่งสองก็เพิ่ม นะครับแล้วก็นอกจากนี้ รู้ได้อย่างไรเจ้าที่รู้ได้อย่างไรนะครับเจ้าที่รู้เพราะปรากฏว่าตอนที่มีขบวนรับเสด็จเขาใส่เสื้อเหลืองกันเต็มเลยเจ้านี้ใส่เสื้อดำไปกับนักข่าว นะที่เขาอ้างว่าเป็นของประชาไทยนะครับก็ไปกันอยู่สองคนเนี่ยก็จะช่างภาพมาเตรียมถ่ายภาพไลฟ์ก็เป็นที่มาของคลิป นะครับก็จากนั้นก็เป็นที่มาของการคือไปกันสองคนไปทำการเคลื่อนไหวนะต่อต้าน จริงๆแล้วใน วันจักรีเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับถ้าเราต้องเข้าใจก่อน ราชวงศ์จักรีเนี่ยนะครับเป็นการเริ่มต้นจากนายทองด้วง นะครับหรือพระยามหากษัตริย์ศึก ได้เริ่มตั้งราชวงศ์จักรีเป็นต้นมานะโดยมี น้องสาวของพระเจ้าตากเนี่ยเป็นมเหสีนะครับของราชินีของ นายทองด้วงหรือรัชกาลที่หนึ่งนะครับเป็นต้นมาจากนั้นก็เริ่มตั้งราชวงศ์นะครับเมื่อก่อนในสมัยก่อนเนี่ย พม่ากับไทยเนี่ยพม่าไทยเขมรนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรเมื่อก่อนเนี่ยรบมันไม่หยุดเลยนะครับ หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับพระเจ้าตากก็แหกมาก็มีนายทองด้วงเนี่ยมาด้วยนะก็มีกันสามพี่น้อง ผู้ร่วมสาบานรบกัน จนกระทั่งสามารถรวบรวม นะ ตั้งเป็นเมืองและสถาปนาตัวเองเนี่ย ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่มาของพระเจ้าตาก ต่อมาเนี่ยพระเจ้าตากมีปัญหาเรื่อง สติปัญญาเรื่องของโรคประสาทนะก็ต่อมาก็สวรรคตสวรรคตก็นายทองด้วงก็ขึ้นมานะนายทองด้วงเนี่ยพระเจ้าตากตั้งเป็นพระยามหากษัตริย์ศึกหลังจากที่ไปปราบเขมรกลับมาเสร็จ นะฮะ คณะสงฆ์ต่างๆมองว่ารัชกาลที่พระเจ้าตากเนี่ยคงไม่สามารถปกครองได้ตอนนั้นก็เกิดความระส่ำระสายนะครับก็เป็นที่มาของตั้ง คณะทั้งหมดนะ เป็นฝ่ายบริหารตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งให้นายทองร่วงเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์คือพระยามหากษัตริย์ศึก นะครับเป็นรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาก็สืบราชวงศ์มาเรื่อยๆเราก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยมาโดยตลอด ถามว่าถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีคือสังคมไทยก็เรียกเป็นสังคมรวมหมู่นะครับการที่สังคมรวมหมู่มีความจำเป็นมีความจำเป็นยังไงทราบไหมฮะ มีความจำเป็นอย่างมากเลยที่ประเทศนี้เนี่ย จะต้องมีผู้นำนะครับถ้าไม่มีผู้นำนะฮะก็ไม่สามารถประกาศเอกราชได้การที่นะประเทศไทย มีพระมหากษัตริย์จึงเป็นที่มาของการประกาศเอกราช นะครับเรามีเจอหัวเลี้ยวหัวต่อหลายยุคหลายสมัยเสียแผ่นดินมามากได้แผ่นดินมาก็ไม่น้อย นะครับผนวกควบรวมจนเป็นประเทศไทยจนปัจจุบันเราไม่ต้องไปเป็นเมืองขึ้น จำได้ไหมฮะถ้าใครรู้จักไทยใหญ่เมื่อก่อนไทยใหญ่เขามีประเทศเขานะมีพระมหากษัตริย์เขาแต่ปรากฏว่า ถูกสังหาร นะครับเรียบร้อยไทยใหญ่ตอนนี้ก็เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยไปแล้วน่าสงสารนะม้งเหมือนกันเขาก็มีผู้นำของเขานะสุดท้ายโดนสังหารก็สุดท้ายก็ก็เป็นอย่างที่เห็นก็กลับกลายเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับกระจัดกระจายไปทั่วเลย ประเทศไทยนะครับในยุคอดีตถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์นำขึ้นมาไม่มีราชวงศ์จักรีนำขึ้นมา ประเทศไทยไม่มาถึงจุดจุดนี้ครับ เด็ก ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจการเมืองถูกปลูกฝังทำความคิดในหลักคิดของคอมมิวนิสต์ต้องเปลี่ยนแปลงต้องเป็น democracy อ้างประชาธิปไตย แต่อ้างทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมแต่จริงๆแล้วต้องการเป็นคอมมิวนิสต์เป็นหลักการปลูกฝังทางความคิดนะครับยกปีดีมาเป็นประเด็นในการต่อสู้นะครับว่าเป็นวีรบุรุษทั้งที่ปีดีเป็นกบฏนะครับก่อเหตุกบฏวังหลวงร่วมกับพันเอกเอ่อเรือเอกวัชรชัยชัยสิทธิเวช นะครับและก่อเหตุยึดวังหลวงจนเป็นที่มาของกบฏวังหลวงนะครับครั้งแรกปีดีร่วมกับพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประสบความสำเร็จต่อมาคณะราษฎรคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกันเอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับต้องยอมรับนะ ว่าถ้าไม่มีราชวงศ์จักรีเนี่ยนะประเทศไทยไม่เป็นปึกแผ่นแบบนี้คุณไม่อยู่ดีกินสบายไม่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือวันนี้นะจะลำบากมากขึ้นจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมากกว่านี้ เราพัฒนามาไกล ราชวงศ์จักรีมีบุญคุณนะครับมีความสำคัญต่อประเทศนี้ที่สำคัญทุกๆประเทศเวลาเขาเดินทางไปยังประเทศไทยเขามองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญนะครับที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือเป็นรายได้หลักของประเทศการออกมาเคลื่อนไหวนะครับของคนกลุ่มนี้คงเป็นบริบททางการเมืองส่วนหนึ่งนะครับคนเหล่านี้นะครับสื่อของพวกเขาตั้งชื่อพวกเขาว่าเป็นนักกิจกรรมแต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะการกระทำลักษณะดังกล่าว เข้าข่ายกบฏในราชอาณาจักรดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือขบวนการที่เรียกตรงๆว่าขบวนการล้มเจ้านั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีในความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกฉานสร้างเส้น แม้กระทั่งยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นลมเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
<laughs>